ค่ะ จัดงาน Christmas Music Light and Sound 2023 คริสต์มาสแห่งดนตรีแสงสีและเสียงเพลง เทศกาลแห่งการให้ค่ะ ที่โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษาจัดงาน Christmas Music Light and Sound 2023 คริสต์มาสแห่งดนตรีแสงสีและเสียงเพลง เป็นเทศกาลแห่งความสุข โดยคริสต์มาสนะคะเป็นเทศกาลแห่งการให้ เพื่อปลูกฝังเอกลักษณ์ของโรงเรียน และการเฉลิมฉลองการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์ผ่านกระบวนการเรียนรู้คริสเตียนศึกษา และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนคณะครูและผู้ปกครอง เป็นเวทีให้น้องๆนักเรียนได้แสดงความสามารถร้องเพลง เต้น แสดงความสามารถด้านดนตรี
โดยมีการแสดงต่างๆนะครับ เช่นการเต้นประกอบเพลง Jingle Bell ครับ Jingle Bell Kiss Dance การแสดงคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรัก การแสดงออเคสตรา Christmas Music Chorus 2023 การเต้นบัลเล่ต์การเต้นประกอบเพลง จากนั้นนะครับคณะครูและน้องๆนักเรียนส่งมอบความสุข ผ่านบทเพลงเฉลิมฉลองคริสต์มาสไปรอบบริเวณตัวเมืองตามจุดสำคัญต่างๆ ของจังหวัดน่านครับ
โอ้โหบรรยากาศ
จัดก่อนเขาเลยนะ
น่ารักมากน้องๆนี่คิดถึงเราตอนเด็กๆเลยค่ะ
แดงกับเขียวเลยเนาะเต้นกันสนุกสนาน
ใช่มีทะเลดาวด้วยสวยงามเลยนะคะ
อุ๊ยเขาตกแต่งไฟอะไรแบบยิ่งใหญ่ดูอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ